ต่อไปทฤษฎีตลาดวาย เขื่อนได้ใจอีกไหมเนี่ย ทฤษฎีตลาดวายคืออะไร พี่เห็นไหมครับ เวลา ผักอะปกติเนอะใช่ไหม กำละ10 บาทหรือกำละ7 บาทใช่หรือไม่แต่เวลาตลาดวายเป็นไงบ้าง3 กำ10 บาท เห็นไหมจากกำละ10มาเป็น3 กำ10เวลาตลาดวายเห็นกับข้าวไหมหม้อแกงตามตลาดเห็นไหมตักถุงละ30-40ใช่ไหมแต่ เวลาตอน5 โมงเย็นปุ๊บ เหลือถุงละ10 บาทเข้าใจยังแต่เวลาถุงละ30เวลาตักนะครับคน10 นาที20 นาทีค่อยมาต่อค่อยมาซื้อทีนึกออกไหมครับแต่เวลารู้ว่าตลาดวาย5 โมงปุ๊บเป็นไงบ้างใครๆเลิกงานก็มาออกมาลุมนี้ กับข้าวก็ไม่เหลือด้วยเห็นไหม ขายก็หมดด้วยไม่เป็นของเหลือก็ยังแปลทุนมาเป็นกำไรบ้างนึกออกใช่ไหมล่ะสุดท้ายก็ได้กำไรอยู่ดีอยู่นะเพราะ10 บาทไม่ได้ตักเท่ากับ30แล้วมันก็ตักเหลือระดับหนึ่งนึกออกไหมครับ ถ้าเป็นพะโล้ไข่1 ลูกหมู1 ชิ้นเต้าหู้1 ชิ้นก็แค่นั้นเอง แต่มันก็ยังถือว่ายังได้กำไรนะแล้วไข่ที่มันเหลือจากการตักตอนที่เราเป็นไข่ไหม เบี้ยวบูดแตกนึกออกใช่ไหมล่ะนั่นก็คือ10 บาทจะเอาอะไรกับมันมากเข้าใจไหมแต่คนรู้สึกว่าแค่ถุงละ10 บาทกับข้าวอีก5 บาทกูก็กินอิ่มแล้วเพื่อเซฟสำหรับคนบางคนเห็นไหมนี่คือทฤษฎีตลาดวาย และ ทฤษฎีหมาหอน
ง่วงแล้วสิ
ง่วง โชคง่วง
จะง่วง ไม่มีมุกแบบนี้
ทฤษฎีหมาหอนคืออะไรรู้ไหม เคยเจอไหม นะเนาะ พี่จะไปหมู่บ้านนั้นอะไปอีกไกลไหมกะเหรี่ยนบอกว่าโอ้น่ะหมาหอนหนึ่งหมาหอนนะนาย หมายความว่าหอนยอดเขานี้ก็ไปหอนยอดเขาต่อ ทฤษฎีหมาหอนเหมาะกับใช้กับทุกอาชีพเลยนะ เหมาะกับใช้ทุกอาชีพทฤษฎีหมาหอนคืออะไรรู้ไหม พี่ประธานนึกภาพ ลูกค้าชมพี่แล้วไปเชียร์แขกให้ โดยที่พี่ไม่ต้องลงโฆษณาเลยหมาหอนไหม เขาใช้สินค้าของเราได้ดีมาก เรา present โฆษณา ให้เขาเชื่อ เขายังต้องใช้เวลาในการตัดสินใจแต่เพื่อนเขาบอกเฮ้ยกูไปดูมาแล้วแม่นว่าเฮ้ยสินค้าที่กูใช้แล้วดีว่ะเชื่อไหมไม่ต้องคิดเลย ใช้ได้เลยไหม แสดงว่าทฤษฎีหมาหอนคืออะไร สร้างกระแสแห่งความต้องการ ได้เร็วที่สุด เพราะเวลาหมาหอนเป็นไงบ้างต้นซอยหอนท้ายซอยก็ต้อง หอนตามเห็นไหมล่ะ ดังนั้นถ้าเหมือนกันถ้าใช้ไม่เป็น ทุกอย่างที่พูดมาเป็นดาบสองคม คำชมเวลาหอนก็หอนได้เร็วแต่คำติคำนินทาเวลาหอนก็หอนได้ดังเช่นกันนะ ดังนั้นถ้าจะใช้ก็ต้องสร้างกระแสให้เป็น นึกออกใช่ไหมครับเชื่อโชคนะเวลาพี่จริงใจกับทุกคนนะเวลาดูดวงให้คำปรึกษาหรือฮวงจุ้ยนะ ไม่มีใครว่าพี่ไม่แม่นเพราะพี่พูดได้เหตุและผลและความห่วงใยแต่ถ้าพี่พูดประเภทว่าหลอกล่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าหลงเชื่อในเรื่องพิธีกรรมหรือเรื่องสะเดาะเคราะห์หรือเรื่องอะไรก็แต่ลูกค้ามันก็ฉลาดใช่ไหมเอ่ยแล้วลูกค้าเวลามันคิดได้มันจะไปนินทา แล้วลูกค้าสมัยนี้ไม่โง่นะอัดไหม MP3 iPhone หรืออะไรต่างๆเปิดอัดเลย เพื่อนบางคนนะเห็นมองกันเยอะๆนะครับบางคนนะยืนถ่ายคลิปให้เลย นึกออกใช่ไหมล่ะ นั่นไงคือความเป็นจริง ดังนั้นเลยบอกว่าทฤษฎีหมาหอน วงเล็บไว้นะ นามบัตรในใจ ทฤษฎีหมาหอนคือการวางนามบัตรในใจคน นึกภาพออกไหมวางยังไง สร้างให้ลูกค้าทุกคนที่ติดต่อธุรกิจหรือดูดวงกับเราหรือคำปรึกษาจากเราให้ก่อเกิดอะไรความศรัทธา ความเชื่อใจ และความไว้วางใจ เมื่อได้ครบองค์ประกอบนี้แล้ว โชคมีความภูมิใจตัวเองที่สุดตรงไหนรู้ไหม ลูกค้าโชคถ้ามาดูดวงกับโชค100 คนนะกลับมาหาโชค100 กว่าคนทุกคน เพราะโชคแก้ปัญหาด้วยเหตุผลและนั่งอยู่ในใจเขาเวลาแก้ปัญหา เพราะโชคไม่เคยคิดเอาความรู้สึกตัวเองต้องเป็นอย่างนั้นแต่โชคจะเอาอะไรความเป็นจริงของเขาทำได้แค่ไหนในการแก้ปัญหาจริง โชคจะคิดในมุมมองเขาแต่โชคไม่ได้คิดในมุมมองโชคว่าคุณต้องทำอย่างที่ผมบอกคุณต้องเป็นอย่างนี้นะ เราไม่ได้เป็นเขาเราไม่รู้หรอกว่าเขาทำได้แค่ไหนจงคิดในการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลอันเป็นเขาและเราจะแก้ปัญหาของเขาได้ดีที่สุดจำเอาไว้เลย ใช้คำพูดเป็นยังไง นั่งในใจ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเช่น การเป็นที่ปรึกษาที่ดีต้องบวกความดัดจริตเข้าไปด้วย คุณพี่ครับน่าเสียดายจังเลยนะปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมา เจอผมช้าไป ถ้าพี่เข้ามาหาผมช้ากว่านี้ขอโทษเร็วกว่านี้ ตัวคุณพี่นะผมว่าเราน่าจะช่วยกันหาทางออกได้ดีกว่านี้อีกพี่เชื่อผม แต่ไม่เป็นไรครับพี่ในเมื่อเรามีวาสนาต้องกันและเจอกันอย่างนี้แล้วต่อไปนี้คิดจะทำอะไรปรึกษา ให้ข้อคิดให้ข้อแสดงออกห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับพี่ถือว่าวาสนาเราต้องการเปรียบเสมือนดังพี่น้องกันแล้ว ไอ้คำว่าดังพี่น้องกันแล้วเนี่ยมันนั่งอยู่ในใจคนเลยไหมเพราะเวลาเขาทุกข์นะหันหน้าไปหาใครแม้แต่ญาติพี่น้องแท้ๆแม่งก็ไม่เอา ใช่ไหมล่ะ แต่เราล่ะให้ความจริงใจไว้ก่อน ช่วยได้มากได้น้อยอย่างน้อยก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้เอาเปรียบเขาแล้วเขาก็ยังมีกำลังใจที่ดีอันนี้ต่างหากที่สำคัญ เข้าใจยังการใช้นามบัตรในใจให้เป็น จะได้ทฤษฎีอะไรตามมาบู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  ใช่ไหมเอ่ย อย่าลืมนะ คนชมหนึ่งคนหรือคนเชียร์ลูกค้าพี่หนึ่งคนเหมือนหมาหอนหนึ่งตัวเวลาหมาหนึ่งตัวมันเคยบอกไว้ว่าไอหมาบ้านนี้ต้องหอนไม่ซอยอื่นก็ยังหอนรับตามถ้ามันได้ยินเข้าใจไหมแสดงว่าสร้างทฤษฎีหมาหอนขึ้นมาได้หนึ่งทอด ทอดนั้นอาจจะกลายเป็น10สายก็ได้ไม่จำเป็นต้อง1สายก็ได้เข้าใจไหม ใช่ไหมเอ่ยเพราะปากต่อปากบางคนน่ะโชคเคยดูดวงนะ มันนำทั้งบ้านมันมาดูครอบครัวเลยนะ แล้วไปนำเพื่อนมาเพื่อนมันก็ไปนำญาติมาแสดงว่าสร้างสายแค่หัวเดียวนึกออกใช่ไหม นำมาเป็นร้อยคน เข้าใจยัง นี่ไง ทฤษฎีหมาหอนถ้านำมาใช้ให้เป็นดังนั้นที่พูดมาคือหัวใจในการให้คำแนะนำฮวงจุ้ยธุรกิจ สำคัญไหม แสดงว่าพวกพี่ขาดอะไรมุมมองเชิงธุรกิจจริงไหม ดังนั้นถ้าพี่ปรับความสำเร็จให้คนได้พี่ประธานใช้กับดวงได้แม่นมากเพราะเวลาดวงก็ต้องแก้ปัญหาเวลามาดูดวงก็เพื่ออะไรงานมีปัญหาเงินมีปัญหาก็ต้องเอาหลักการนี้เข้าไปแก้ สุดท้าย พี่ทำตัวเป็นพ่อพระสีขาวไม่ได้นะก็ต้องใช้สีเทาในการพลิกแพลงใช่ไหมเพราะทุกการตลาดของเราเป็นอะไรเชิง ขี้โกง ใช่ไหมเอ่ย ไปติดต่อแล้วไม่ผ่านใต้โต๊ะสิครับ ใต้โต๊ะไม่ผ่านยิงเข้าไปถึงหัวหน้าเขาเลย เห็นไหมสเต็ปมันให้มีในการพลิกแพลง แต่พวกพี่เหรอครับเวลามีศาสตร์ปุ๊บเหมือนมีอาวุธชิ้นเดียวกูเดินเข้าสู่สงครามเลย นึกออกใช่ไหมกูก็ไปฟาดฟันสุดท้ายก็อะไรวะ ผิดบ้างเจ็บบ้าง ทำไมไม่สร้างเกราะให้รอบตัวเชี่ยวชาญกับมันแล้วใช้อะไรก็ได้ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง ที่โชคปรับความคิดทางฮวงจุ้ยนะ คราวหน้าจะไม่มีคำว่าปรับแล้วนะคราวหน้าใส่อย่างเดียว โชคคิดไว้ว่าดาวเหินจะต้องจบในครั้งที่6ดาวเหินจะต้องจบในครั้งที่6ที่เหลืออัดความเป็นสินแสฮวงจุ้ยมืออาชีพอย่างเดียว ในการปรับใช้จริงทุกด้าน ให้ข้อคิดทางฮวงจุ้ยทั้งการตลาดทั้งการวางแผนและการปรับจังหวะคน ดังนั้นการมีดวงตัวอย่างมากเท่าไรพี่จะได้เก่งมากเท่านั้นและที่สำคัญ แค่ไม่กี่ครั้งพี่ก็จะเก็ตไอเดียว่าจะดูฮวงจุ้ยยังไงให้เราประสบความสำเร็จ ตอนนี้โชคคาดหวังกับพี่ทุกคนแต่เออว่าโชครู้จักกับพี่เจี๊ยบ เลยคาดหวังพี่เจี๊ยบก่อนดูว่ามันจะมีแนวไหนบ้างเพราะโชคอยากฟังการตลาดเขาว่าเขาจะทำไงในอนาคต โดยไม่ให้สัมพันธ์กับพี่แหม่ม แต่เวลางานพี่แหม่มต้องสัมพันธ์กับพี่เจี๊ยบ นึกออกใช่ไหมครับแต่งานพี่เจี๊ยบต้องสร้างขึ้นมาของพี่เจี๊ยบไม่สัมพันธ์กับเขาแต่เราเป็น backup แก้ปัญหาให้เขา อันนี้สำคัญกว่า อ่ะคราวนี้เข้าสู่ขออนุญาตสอนของวันนี้นะครับนี่เนื้อหาวันนี้ที่เตรียมมาสอน วิชาฮวงจุ้ยโหลสูผังตาราง9ช่อง ขนาดนี้เกือบบ่าย 3แล้ว เพราะพี่นัทมาสายเลยต้องดึงเขาให้สอนช้า หาแพะเขาเข้าใจไหม คนดีไงชอบแก้ไข แต่โยนช่วยให้คนอื่น พี่ครับคราวนี้ฟัง เริ่มเข้าสู่พื้นฐานฟังเป็นสู่พื้นฐานของฮวงจุ้ย วิชาแรกที่จะเรียนเป็นวิชาแห่งโหลสู่ผังโหลสู่ตารางเก้าช่องก็จริงนะแต่ผังเนี้ยเป็นตัวกำหนดสี่สัตเทพหรือสี่สัตเทพเป็นตัวกำหนดผังนี้ก็ได้แล้วแต่เราจะเข้าใจ แล้วแต่เราจะเข้าใจ พี่ครับ จำได้ไหม ตรงเนี้ยโลหะโลหะ โลหะโลหะได้ออกไหมครับสีขาวใช่ไหมเอ่ย นึกออกใช่ไหมโลหะโลหะสีขาว สีเขียวกับสีเขียวตรงนี้คือสีเขียวทั้งหมดนะมันเป็นธาตุไม้สีเขียวใช่ไหมเอ่ย นี่ไงที่มาคำว่ามังกรเขียว เสือขาว เต่าดำ หงส์ แดง โชคไม่อยากจะดออิ่งโชว์นะครับถ้าโชคพี่เห็นว่าโชควาดรูปเต่านะ พี่จะนึกถึงว่าแมงกินเนียงแมงกินนูแมงกุจิเลยแหละเต่าของโชคอะ ดังนั้นนะครับฝั่งเนี้ยฟังใหม่นะ ในวิชาฮวงจุ้ยจะมีวิชาในการสำรวจชัยภูมิที่เราเรียกว่า สี่สัตว์เทพหรือสี่สัตว์จตุรเทพจตุแปลว่าสี่ มันจะมีคำว่านกแดง เสือขาวมังกรเขียวแล้วก็เต่าดำเปิดย้อนกลับมาหน้าแรกมั้งครับ แต่ในวิชานี้จะต่างจากโหลสูอยู่นิดหนึ่งนะแต่ให้รู้ไว้ก่อนในวิชานี้พี่ครับ วิชาฮวงจุ้ยเป็นวิชาที่ว่าด้วยชัยภูมิเป็นสำคัญนะ เช่น ด้านข้างบ้านติดกับฟาร์มเลี้ยงหมู ต่อให้พี่จัดดาวเหินได้ถูกจัดในบ้านได้สมดุลมากและดีมาก ถามว่าพี่ไม่เหม็นขี้หมูเลยเหรอ
แก้ว
แสดงว่าวิชาฮวงจุ้ยต้องเน้นอะไรก่อนรู้ไหมพลังใหญ่คือพลังประจำพื้นที่หรือ
แดง แดง
ชัยภูมิ แสดงว่าวิชาฮวงจุ้ยต้องให้ความสำคัญกับชัยภูมิในอันดับหนึ่งแต่สินแสอย่างพวกเราชัยภูมิทำไม่ได้แล้ว เพราะเขาเชิญเราไปเขาซื้อแล้วเขาจัดแล้วเขาแย่แล้วนึกออกใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องไปจัดอะไร จัดสรรหรือลงดีเทลหรือรายละเอียดของมันภายในหรือภายหลัง แต่ถ้าจะเลือกจริงๆอย่าอยู่ในพื้นที่ที่เป็นอัปมงคลเช่นเสียงดังกลิ่นเหม็นฝุ่นเยอะ ใช่ไหมเอ่ย หรือเงาบ้านหลังเนี้ยข้างหน้าเป็นอาคารกระจกหมดเลย ตอนบ่ายสะท้อนออกมาวาบแล้วร้อนไปทั้งหลัง ไอ้อย่างนี้ก็ไม่ควร หรือด้านหลังเป็นช่องตึกแล้วมีกระแสลมเวลาผ่านช่องตึกดังอู้อู้ลมผ่านแรงมากก็ไม่ควร เข้าใจนะ หรือเป็นทางสามแพร่งตรงทางสามแพร่งเพราะอะไรไหมครับแล้วถนนรถสัญจรด้วยเข้าออกลำบากอุบัติเหตุเกิดง่ายไหม ไอ้อย่างนี้ก็ไม่ควรแสดงว่าเข้าใจยังจริงๆแล้ววิชาฮวงจุ้ยต้องให้ความสำคัญกับชัยภูมิเขียนเลย ชัยภูมิอันดับหนึ่ง ชัยภูมิต้องอันดับหนึ่งเลยนะ ต้องให้ความสำคัญกับชัยภูมิอันดับหนึ่ง แสดงว่าถ้าจะเลือกปลูกบ้านหรือทำธุรกิจร้านค้าต้องให้สมดุลกับชัยภูมิหรือตำแหน่งของบ้านหลังนั้นทำเลตรงนั้นนะครับชัยภูมินั้นต้องเกื้อกูลเราที่สุดเช่นทางสัญจรผ่านทางสะดวกความปลอดภัยทุกอย่างจะต้องมี